สวัสดีค่ะป้าชื่ออะไรคะ
ชื่ออนงวันเย็นค่ะ
อ่าป้ามาเข้าร่วมโครงการกี่วันแล้วคะ
อ่าได้สี่วันวันนี้แล้ว
สี่วันตอนแรกป้ามีอาการแบบยังไงมั่งคะ
อาการมันก็ดีขึ้นอ่ะ
อ่า
หายใจหายใจโล่งหน่อย
อ่าก่อนก่อนป้ามามากินน้ำเป็นยังไงมาก่อน
เหนื่อย
เหนื่อย
หอบ
หอบ
หายใจไม่อิ่ม
หายใจไม่อิ่มแล้วก็
ตอนนี้ หูก็ดีขึ้น
อ่าหู
ได้ยินหมดแล้ว
ตอนแรกหูไม่ได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ป้ามากินน้ำสี่วันตอนนี้หูได้ยินแล้วแล้วป้ามันมาสูดด้วยเนาะ
สี่วันค่ะ
อ่ากินด้วยสูดด้วยสี่วัน
ค่ะ
จากเหนื่อยหอบ
แขนขา ไม่ปวดแล้ว
แขนก็ปวดขาก็ปวดอ๋อดีแล้วใช่ไหมคะ
นิ้วล็อกอะค่ะเนี่ย
อ๋อสี่วันเองอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณป้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะป้าชื่ออะไรคะ
ชื่ออนงวันเย็นค่ะ
อ่าป้ามาเข้าร่วมโครงการกี่วันแล้วคะ
อ่าได้สี่วันวันนี้แล้ว
สี่วันตอนแรกป้ามีอาการแบบยังไงมั่งคะ
อาการมันก็ดีขึ้นอ่ะ
อ่า
หายใจหายใจโล่งหน่อย
อ่าก่อนก่อนป้ามามากินน้ำเป็นยังไงมาก่อน
เหนื่อย
เหนื่อย
หอบ
หอบ
หายใจไม่อิ่ม
หายใจไม่อิ่มแล้วก็
ตอนนี้ หูก็ดีขึ้น
อ่าหู
ได้ยินหมดแล้ว
ตอนแรกหูไม่ได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ป้ามากินน้ำสี่วันตอนนี้หูได้ยินแล้วแล้วป้ามันมาสูดด้วยเนาะ
สี่วันค่ะ
อ่ากินด้วยสูดด้วยสี่วัน
ค่ะ
จากเหนื่อยหอบ
แขนขา ไม่ปวดแล้ว
แขนก็ปวดขาก็ปวดอ๋อดีแล้วใช่ไหมคะ
นิ้วล็อกอะค่ะเนี่ย
อ๋อสี่วันเองอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณป้า ขอบคุณค่ะ